สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากลูกค้านะครับ ขับรถ Ford นะครับ Wildtrak ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้นะครับ สวยมากนะครับ เข้ามาติดตั้งสมาร์ทเกจ OBD รุ่น CAG OFA กับทางร้าน OBD SHOP นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ลูกค้าติดตั้งไว้ตรงไหนนะครับ เป็น Wildtrak นะครับคันนี้ อ่า นี่รถลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ติดตั้งไว้ตรงนี้เลยไว้ตรงนี้นะครับ ก็พอร์ต OBD ของรถนะครับ ก็จะอยู่บริเวณด้านล่างนะครับ อ่า อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เสียบตรงนี้ได้เลยนะครับกับ Wildtrak นะครับ อยู่เหนือคันเร่งขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีพอร์ต OBD อีกหนึ่งหนึ่งอันนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้หนึ่งอันนะครับ นี่เลย ลูกค้าให้ติดรีโมทไว้ตรงนี้นะครับ เนื่องจากไม่อยาก อาจะเอาโชว์ไว้ด้านนอกนะครับ ให้ติดไว้ด้านในนะครับก็ติดให้ลูกค้าตามความต้องการนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่า อ่าทำยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับก็คือเกจ CAG นะครับ OFA ที่ลูกค้าเลือกนะครับ สามารถดูค่าต่างๆของรถได้ครบนะครับ เกจจะ smooth นะครับ ตัวนี้นะครับ smooth มากนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับ โดยการกดเป็นหน้าจอทัชสกรีนอย่างนี้ได้เลยนะครับ จากนี้เลย นี่นะครับ หน้าจอสวยงามนะครับ สามารถดูวัดรอบ boost เทอร์โบนะครับอุณหภูมิน้ำนะครับ แล้วก็โวลต์นี่คือแบตเตอรี่ความเร็ววัดรอบเครื่องยนต์ boost นะครับดูได้หมดเลยนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อ OBD รุ่น CAG OFA นะครับ ติดต่อร้าน OBD SHOP ได้นะครับ ขอบคุณคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจนะครับ เลือกใช้สินค้าและบริการของเรานะครับ วันนี้ผมป๊อป OBD SHOP ขอจบรีวิวนะครับ OBD รุ่น CAG OFA กับ Ford Wildtrak ปี สองพันสิบเก้า ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ครับ สวัสดีครับ
อยากทานขนมที่เต็มไปด้วยของดี